สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่ย่านสถานีแม่น้ำนะครับ ขบวนที่จอดอยู่ทางซ้ายก็เป็นขบวน 817 นะครับ ที่มาจากบางซื่อนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็ จะเข้าไปโหลดที่ท่าเรือกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมรถจักรนะครับ คุณปู่ของเรานะครับ 4040 นะครับ มาประจำการแทนคุณปู่ 4041 แล้วนะครับ เนื่องจากเมื่อวานคุณปู่ 4041 นะครับ ไปโหลดที่ย่านท่าเรือนะครับ ได้เกิดชำรุดนะครับ แบตหมดนะครับ ก็ไม่สามารถทำขบวนกลับมาได้นะครับ ก็เลยได้คุณปู่ 4040 เนี่ยครับ เดินทางมาจากบางซื่อนะครับ มาลากริ้วขบวน 818 มาไว้ที่แม่น้ำนะครับ แล้วก็ คุณปู่ของเรานะครับ 4041 4040 นะครับ ก็จะมาประจำการ ย่านสถานีแม่น้ำนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชม ดูรอบๆนะครับ ถ้าใครชอบรถจักรเบอร์นี้ก็ แวะมาหามาชมได้นะครับ คุณปู่ 4040 ก็น่าจะอยู่ ที่ย่านแม่น้ำนี้อีกหลายวันนะครับ ก่อนหน้านี้ ที่เคยเห็นนะครับ ก็ ทำขบวนอยู่สายตะวันออกนะครับ รถชานเมืองอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นอยู่นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้มาประจำการย่านแม่น้ำแล้วนะครับณวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ กับคุณปู่ของเรานะครับ 4040 นะครับ ก็จอดพัก รอทำขบวนนะครับ อยู่ราง 2 นะครับ ย่านสถานีแม่น้ำนะครับ ก็ช่วงบ่ายๆก็จะ เอาคอนเทนเนอร์เนี่ยครับของขบวน 817 ไปโหลดนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ เป็นสถานีแม่น้ำนะครับ ก็ สามารถมาซื้อตั๋วได้นะครับ เวลาทำการปกตินะครับ นี่ครับคุณปู่ของเรานะครับ 4040 มาประจำการ ย่านสถานีแม่น้ำนะครับ เป็นรถจักรสับเปลี่ยนนะครับ แทนคุณปู่ 4041 นะครับ ที่ชำรุดไปนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆก็ จะมาถ่ายคลิปให้ชมนะครับ กับการทำงานของคุณปู่ของเรานะครับ 4040 นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ